นักศึกษาดูซิเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะปัญญาในกลุ่มนี้เราประกอบได้ด้วย ไหนท่องบาลีให้ฟังสักตัวนี้อ่ะดวงเนี้ย เอาบาลี โสมนัสสะสหคตัง ญาณ
ญาณสัมปยุต
สัมปยุตตัง
อาสังขาริกัง สิทธิ
ไม่มีการชักชวน พร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยปัญญา
กำลังงงอยู่นะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวรู้สึกมันทำแม่งทำแม่งกี่คน ฮะมันทำแม่งทำแม่งไม่ใช่
ไม่ได้
เออโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังอ่ะดวงนี้หน่อย อ่ะดวงนี้แล้วกันอุเบกขาสหคตัง
ญาณ
ญาณ
สัม
ญาณวิปยุตตังอสังขาริกังเอาแปล
จิต
ที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวน พร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยปัญญาเห็นไหมคะว่านี้มีปัญญาไหม ฟากนี้มีปัญญาฟากนี้มีปัญญาไหม ดังนั้นในกลุ่มนี้เราจึงเรียกว่ากามาวจรญาณสัมปยุต ใช่ไหมคะ สัมปยุตส่วนฝักนี้เป็นอะไรคะญาณวิปยุต อยู่ในกลุ่มของกามาวจระก็คือจิตกลุ่มนี้เกิดในกาม แต่มีปัญญา กี่ดวงเนี่ย สิบสองดวงไม่ประกอบด้วยปัญญากี่ดวง เราเรียกว่าญาณสัมปยุตตจิตสิบสองญาณวิปยุตตจิตสิบสองส่วนกลุ่มพวกนี้คะ ต้องมีญาณสัมญาณวิปไหม ไม่ต้องเพราะว่าทำฌานได้ปฐมทุติตติจตุปัญจแล้วเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้ไม่ต้องเลยค่ะเป็นสงเคราะห์ถึงแม้จะไม่มีคำว่าญาณสัมแต่ก็สงเคราะห์เป็น
สัม
ญาณสัมทั้งหมดใช่ไหมคะในบาลีมีไหมคะดีค่ะอ้าวว่าบาลีครูฟังหน่อย วิตกะวิจาระ
ปิติสุขเอขเอตคตาสยิตัง ปะ
ปัทม
ปะ ชานะกุศลจิตตังวิปากจิตตังกิริยาจิตตัง
ปฐมฌานกุศลจิตหนึ่ง
วิปากจิตหนึ่ง กิริยาจิตหนึ่ง
ที่เกิด
เกิดขึ้นพร้อมด้วยองค์ฌานห้าคือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา
เห็นไหมคะว่า กลุ่มพวกนี้ไม่มีคำว่าญาณสัม จริงไหมสวัสดีค่ะ พี่รัศมี เดี๋ยวนะคะขออนุญาตพี่รัศมีที่ทำบุญทำหนังสือค่ะดิฉันเอามาถ่ายเอกสารแจกนักศึกษานะคะสาธุค่ะพี่ พอดีที่ลงที่ชั้นเรียนเราทำบุญพิมพ์สมุดแจกหนังสือนะคะที่นักศึกษาได้อะค่ะ พี่เขาทำบุญมาพันหนึ่งแล้วก็เราส่งยอดไปหมดแล้วนะคะก็เลยเอามาทำบุญให้กับนักศึกษาดังนั้นก็จะว่าใครทำบุญมาก็จะเก็บใส่ซองใส่ซองแล้วก็เวลามีอะไรก็เอามาแจกขายนักศึกษาเพราะลำพังดิฉันคงไม่มีปัญญาหรอกค่ะ <laughs> เพราะดิฉันไม่ได้ทำงานแล้วดังนั้นท่านก็เลยได้บุญของ